สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมมาพบกับทีมงานสายยนต์ซิ่งครับผม อ๋อตอนนี้กำลังว่าไถกับแมคโครกำลังทำถนนครับทำทาง เพื่อจะเข้าเอาดินคันคูสระพี่น้อง นี่ครับไปถมใกล้ๆนี่พี่น้อง ถมตรงนี้ครับ อันนี้ดินทามนะครับดินดินทาม ดำดีครับดินทามครับเป็นทาม โอ้ แมคโครลงไปเคลียร์ลิงครับ ต้นไม้ ทำงาน หกล้อครับวันนี้ครับงานหกล้อซอยครับวันนี้ โอ้แดดร้อนจัดพี่น้องเลย แดดร้อนมากครับ คันเดียวครับเพราะว่ามันแคบครับวันนี้ เดินหน้าถอยหลังนี่แหละ โทรศัพท์ก็ร้อนพี่น้อง ไปทางครับเนี่ย